สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกถึงพลังอันเร้นลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าตัวเองมีศักยภาพที่ยังไม่ถูกปลดล็อก เคยไหมที่อยากจะควบคุมอารมณ์ ความคิดและพลังงานของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณคือหนึ่งในวัยทำงาน ที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายรอบด้านไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากงาน ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือความรู้สึกท้อแท้ที่กัดกินใจ วันนี้เรามีคำตอบที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ในวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของพลังจิต ไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นพลังที่แท้จริง ซึ่งเกิดจากการฝึกฝนความอดทน และความแข็งแกร่งทางจิตใจ ที่จะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่ง ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือการเดินทางที่คุณจะได้ค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ผมครูเอม นักจิตวิทยาพลังจิต ผู้ที่จะมาไขความลับเหล่านี้ให้คุณฟัง ขอต้อนรับคุณเข้าสู่บทเรียนแรกของการปลดล็อกพลังภายใน เตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้ จะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญในชีวิตประจำวันของวัยทำงาน เราทุกคนต่างเผชิญหน้ากับความอดดันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกำหนดส่งงานที่เร่งรัด การประชุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือความคาดหวังจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงาน บางครั้งความรู้สึกท่วมท้นเหล่านี้ ก็ทำให้เราแทบจะหมดแรง หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าตัวเองไร้พลัง หมดไฟ และไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆ ได้เลย All man ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการฝึก เรามาทำความเข้าใจพื้นฐานของพลังงานภายในกันก่อนนะครับ สิ่งที่ผมเรียกว่าพลังจิต แท้จริงแล้วก็คือการดึงเอาศักยภาพสูงสุดของพลังงานชีวิตที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราออกมาใช้ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าจักระใช่ไหมครับ จักระคือศูนย์รวมพลังงานสำคัญในร่างกายของเรา มีด้วยกัน 7 จุดหลัก ตั้งแต่ฐาน กระดูกสันหลังขึ้นไปจนถึงกระหม่อม แต่ละจักระจะควบคุมการทำงานของอวัยวะ และอารมณ์ที่แตกต่างกัน เมื่อเราพูดถึงพลังจิต มันคือการเรียนรู้ที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพลังงานเหล่านี้ และการเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน การควบคุมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการบังคับให้เป็นไปตามใจเราทุกอย่าง แต่เป็นการจัดระเบียบและปรับสมดุลให้พลังงานเหล่านี้ อย่างไหลเวียนได้อย่างเป็นธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพสูงสุด เหมือนกับการปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกับสถานีที่เราต้องการฟัง ถ้าคลื่นไม่ตรง สัญญาณก็จะขาดขาดหายหาย หรือมีเสียงรบกวนมากมายนั่นเองครับ แล้วเราจะเริ่มต้นฝึกพลังจิตได้อย่างไร ก้าวแรกที่สำคัญที่สุดคือการทำสมาธิครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำสมาธินั้นยากและต้องใช้เวลานาน แต่จริงๆ แล้วมันคือการฝึกฝนจิตใจให้อยู่กับปัจจุบัน และรับรู้ถึงลมหายใจของตัวเอง ผมแนะนำให้ต้นเริ่มต้นด้วยการฝึกสมาธิ เพียงวันละ5มันนาทีเท่านั้น เริ่มต้นด้วยการหาสถานที่ที่เงียบสงบนั่งทั้งนั้น ในท่าที่สบาย หลังตรง วางมือบนหน้าขา หลับตาลงช้าๆ และโฟกัสไปที่ลมหายใจเข้าออกของคุณ ไม่ต้องพยายามบังคับลมหายใจ ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แค่รับรู้ถึงลมหายใจที่เข้าและออก ร่างกายที่ขยับขึ้นลงตามจังหวะลมหายใจ นอกจากการทำสมาธิแล้ว การฝึกความอดทนในรูปแบบอื่นๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ผมมักจะแนะนำให้ลูกศิษย์ของผม ลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือสิ่งที่ต้องใช้เวลา หรือแม้แต่การอดทนต่อความหิวเล็กน้อย ก่อนมื้ออาหาร ช่วงที่ต้นกำลังฝึกฝนอย่างเข้มข้น เขาก็ต้องเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ครับ โปรเจกต์สำคัญที่เขาทุ่มเทมานานกำลังจะล่ม เพราะมีปัญหาที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ไม่พอใจ และทีมงานเริ่มถอดใจ ตอนนั้นเองต้นรู้สึกเหมือนกับว่า โลกทั้งใบกำลังจะพังลงอีกครั้ง เขาโทรหาผมด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล หลังจากที่ต้นผ่านพ้นวิกฤตครั้งนั้นมาได้ เขาก็กลายเป็นคนใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาไม่ได้แค่อยู่รอด แต่เขากลับเติบโตอย่างก้าวกระโดด เขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยความสงบ ไม่ตื่นตระหนก และที่สำคัญที่สุดคือ เขามีความอดทนที่มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ต้นเริ่มนำสิ่งที่เขาเรียนรู้จากการฝึกพลังจิตไปปรับใช้ ในการทำงานเขาจัดการทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างได้อย่างใจเย็น และสามารถหาทางออกให้กับปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว เพื่อนร่วมงานและลูกค้าต่างสังเกตเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา สิ่งที่ต้นได้เรียนรู้และสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับทุกคนในวันนี้ คือพลังจิตที่แท้จริงนั้นไม่ได้ซับซ้อนหรือลึกลับ อย่างที่หลายคนเข้าใจ มันคือการตื่นรู้ถึงพลังงานที่อยู่ภายในตัวเราทุกคน พลังงานแห่งชีวิต พลังงานแห่งความคิด และพลังงานแห่งอารมณ์ของเราเอง และหัวใจสำคัญของการปลดล็อกพลังเหล่านี้ คือความอดทนครับ ความอดทนในการฝึกก็ฝน ความอดทนในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และความอดทนในการรอคอยผลลัพธ์ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ไม่ว่าคุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังแค่ไหน ขอแค่คุณมีความอดทน และมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ คุณก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดในตัวคุณได้แน่นอน จงจำไว้ว่าการเดินทางของการฝึกพลังจิตเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว แต่มีหลักการพื้นฐานที่สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกคน และสิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำและไม่ยอมแพ้ เพราะทุกก้าวเล็กๆ ที่คุณเดินไปข้างหน้า คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับจิตใจของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชหรือผู้ฝึกวิชาชั้นสูง คุณก็สามารถปรากฏขึ้นมาและเปลี่ยนชีวิตคุณในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน และในที่สุดเราก็มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของการเดินทางในวันนี้ นั่นคือการตื่นรู้ ครับต้นได้เรียนรู้ว่าปัญหาที่เขาเคยเผชิญหน้า ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเขา แต่เป็นครูที่มาสอนให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าพลังจิตไม่ได้หมายถึงการทำให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น แต่คือการยอมรับและเข้าใจธรรมชาติของตัวเอง และการใช้ความอดทน เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลง เขากล่าวกับผมด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความเข้าใจว่า การเดินทางของเราในวันนี้อาจจะสิ้นสุดลง แต่การเดินทางของคุณเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ว่าเรื่องราวของต้นและแนวคิดเกี่ยวกับพลังจิต และพลังแห่งความอดทน จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ลองเริ่มต้นสำรวจพลังภายในตัวคุณเองบ้างนะครับจำไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรในชีวิต ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้ความอดทนเป็นพลังขับเคลื่อน ให้คุณก้าวต่อไป เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัวคุณแล้วครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการปลดล็อกพลังภายใน การฝึกจักระ และการใช้พลังงานธรรมชาติ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติของเรานะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือน โอที่คุณจะไม่พลาดทุกเคล็ดลับ และแรงบันดาลใจใหม่ๆ จากพวกเรา ถ้าคุณมีคำถาม หรืออยากแชร์ประสบการณ์การฝึกพลังจิตของคุณ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมและทีมงานยินดีที่จะอ่านและตอบทุกคำถามครับ และถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักคนเองบ้าง เพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้ปลดล็อกพลังในตัวเอง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอให้พลังแห่งจักระและพลังแห่งธรรมชาติอยู่กับคุณเสมอครับ